ดูนะครับ เมื่อกี้ที่จอดรถคนพิการ ผมเป็นคนพิการนะครับ ไม่ให้ผมจอด กักกรวยไล่ผมออกมา บอกจะกักไว้ให้นายจอดนะครับ ภูธรจังหวัดไหนดูเอาเองครับ เนี่ย แล้วดูที่พื้นครับ ที่จอดรถคนพิการ แล้วเนี่ยผมจะดูว่าคนนี้พิการไหมพี่ รักษาสิทธิ์หน่อยครับ เดี๋ยวถ่ายไป แล้วผมจะดูว่าคนนี้พิการไหมเนี่ย ตำรวจผู้หญิงคนนี้เลยครับ เนี่ย พี่ดูพื้นเลย เมื่อกี้ผมเพิ่งถอยออกมาเมื่อกี้เลย แล้วก็เอากรวยมากั้นไม่ให้ผมจอด เนี่ยดูครับ เนี่ย คนเนี้ยเดินลงมาเลย ไอ้อย่างเงี้ย ที่จอดรถคนพิการ ไม่ให้คนพิการจอดอะ แล้วดูจอดก็จอดกักจอดขวางด้วย นี่นะครับ คือบอกว่ามาติดต่อที่นู่น คืออยู่ติดกันแค่นี้ แต่ว่าที่จอดรถคนพิการตรงนู้นบอกเต็ม ผมก็จะมาจอดตรงนี้ บอกว่ารอนายมา นายจะมาประชุมนะครับ แต่นายผมอยากรู้ว่านายพิการด้วยหรือเปล่าครับ ที่ว่าจะมาจอดรถที่คนพิการ เนี่ยฮะ นี่เลย ตรงนี้เลยครับพี่ นี่ครับ แล้วก็กั้นกรวยไว้แบบนี้ครับ นี่ให้จอดแบบนี้เลยครับ กั้นกรวยไว้ปิดไว้ นี่ครับ เห็นชัดๆ ที่จอดรถคนพิการ แต่ผมคนพิการ ผมโดนตัดนู่นนี่นั่นมา ผมจอดไม่ได้ มาติดต่อที่ราชการ โอเคครับ